เจ้าหน้าที่ป่าไม้สนธิกำลังเข้าตรวจสอบลานกางเต็นท์แห่งหนึ่ง หลังจากได้รับการร้องเรียนว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบนาฬิกา คณะเจ้าหน้าที่นำโดยพันเอกพงษ์เพชร เกษสุภะ หัวหน้าชุดปฏิบัติการ ศปปที่สี่ กอรมน หน่วยเฉพาะกิจปราบปรามพิเศษ หรือพยัคฆ์ไพร กรมป่าไม้ ก็นำโดยนายสมชาย ฉิมแย้ม เจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโส กอรมน สำนักงานจัดการทรัพยากรกรมป่าไม้ที่สี่ สาขาพิษณุโลก หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ พรสิบสี่ น้ำคราด สำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด พิษณุโลก หน่วยงานป้องกันรักษาป่าที่ พรเจ็ด บ้านแย้ง และฝ่ายปกครองอำเภอนครไทย รวมกัน สิบห้า นาย ได้ร่วมกันเข้าตรวจสอบพื้นที่ที่มีเรื่องร้องเรียนว่ามีการก่อสร้างร้านกาแฟ ลานกางเต็นท์ และจุดชมวิวบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ในท้องที่บ้านหนองหิน หมู่ที่สอง ตำบลบ้านแย้ง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก และเมื่อคณะเจ้าหน้าที่ได้เดินทางมาถึงบริเวณพื้นที่ที่มีการร้องเรียน ตรวจสอบเบื้องต้น พบว่ามีการปรับปรุงพื้นที่ เพื่อใช้เป็นพื้นที่ลานกางเต็นท์ เป็นลานกว้างประมาณ ห้า ไร่ มีสิ่งปลูกสร้างต่างๆ จำนวนมาก พบช่างกำลังก่อสร้าง ซุ้มนั่งรับประทานอาหารเพิ่มเติม ที่สร้างเสร็จแล้วก็นับได้รวม สิบหก ซุ้ม และจากการตรวจสอบยังพบเป็นพื้นที่บุกรุกใหม่เพิ่มเติม มีการใช้รถแทรกเตอร์ล้อยาง ดันดินลงไปที่บริเวณหน้าผาเป็นแนวยาว เพื่อขยายพื้นที่ทำเป็นจุดชมวิว โดยทำเป็นรั้วเหล็กและรั้วไม้ไผ่กั้น ขณะตรวจสอบมีนางสาวสายฝนอายุ สี่สิบแปด ปี รับว่าเป็นเจ้าของจุดชมวิวผาตะวันงาม โดยซื้อที่ดินต่อจากชาวบ้านหลายราย เจ้าหน้าที่จึงให้นางสาวสายฝนนำไปชี้ขอบเขตพื้นที่ของตนเอง จากการสอบปากคำพบว่าที่เดิมตรงนี้เป็นของนายประถมอายุ หกสิบเอ็ด ปี อาชีพเกษตรกรอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบ บ้านเกษตรสมบูรณ์ หมู่ที่สิบ ตำบลบ้านแย้ง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก และคณะเจ้าหน้าที่ก็ได้รวมกันทำการจดบันทึกตรวจยึดพื้นที่ป่าที่มีการบุกรุกจำนวน หกสิบหก ไร่ สองงาน สี่สิบสี่ ตารางวา คิดค่าเสียหายเบื้องต้นของรัฐเป็นเงินจำนวน สี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท ซึ่งคณะเจ้าหน้าที่ได้มอบให้กับหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ พรสิบสี่ น้ำคราด เป็นผู้ดำเนินการกับพนักงานสอบสวน สภ.บ้านแย้ง เพื่อดำเนินคดีกับนางสาวสายฝนและผู้เกี่ยวข้องต่อไป ข่าวบก.บ้านทั่วไทย ไพวันน้ำหนาวรายงาน
ก็ต้องเอาที่ไอ้ตรงที่บริเวณที่เรามีการดำเนินการร่วมกันเนี่ย ว่าเป็นสองคนอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะ ใช่ไหม
เพราะมันไม่ได้แบ่งกันเลย
เออเพราะมันไม่ได้แบ่งไงมันไม่ใช่ไหม
ต่อกันมา
ครับครับ
เข้าใจเนาะ
ตรงนี้มันที่สาธารณะเขต
ไม่ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้คือมันเราเรามีการมาใช้พื้นที่ไงนะเอาเฉพาะความเป็นจริง
ครับ
นี่ผมกำลังช่วยช่วยดูอยู่นะ
ครับผม
ให้ความเป็นธรรมอยู่อะ ครับสรุป ผลการตรวจยึด จุดชมวิว ผาตะวันงาม นะครับซึ่งอยู่ใน พื้นที่ บ้านหนองหิน ตำบลบ้านแยงอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกนะครับ บุกรุกพื้นที่ ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขากระยาง เนื้อที่รวมหกสิบหกไร่สองงานสี่สิบสี่ตารางวา